มาที่เมาส์มอยกันต่อดีกว่านะคะ กับสเตตัสหัวใจล่าสุดของบี้สุกฤษฎิ์นะคะ
ครับ
ส่วนปุ๊กลุกฝนทิพย์ค่ะ มีข่าวว่า เอ๊ะ เกาเหลากับใครอีกแล้ว เดี๋ยวไปดูกัน
ส่วนคนนี้ครับโผล่ที่นี่อีกแล้วครับ
อืม ค่ะ
คุณปูไปรยาครับโผล่ที่พรมแดงเมืองคานครับ
จ้ะ
เมามอย เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
มาแรงแซงโค้งต้องยกให้คนนี้เลยนางเอกปูไปรยา ที่จู่ๆก็โผล่ไปร่วมงานปาร์ตี้แบรนด์เครื่องประดับชื่อดังอย่างโชพา เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา ในฐานะนักแสดงสังกัด The Society Management โดยชุดที่ใส่ไปน่ะก็ไม่ธรรมดา มาในแบรนด์สุดหรูแต่เรียบง่าย Julien McDonald แหมสวยเช้งกระเดะแบบนี้เทคะแนนให้ สิบ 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 ไปเลยละจ้า
เธอเลิศที่สุดอะ
ยืนยันเสียงสูงมากสำหรับนางเอกผิวเข้ม ปุ๊กลุกฝนทิพย์หลังมีข่าวเมาส์สนั่นว่าชีน่ะเรื่องเยอะ แถมยังมีปัญหาทะเลาะกับพระเอกคู่จิ้นไม้ภัทรเดชอีกด้วย แถมยังลือแรงว่าตอนนี้จะถ่ายละคร หรือแม้แต่ออกงานอีเวนต์ด้วยกันก็ลำบากสุดๆ ซึ่งสาวปุ๊กลุกย้ำเสียงดังฟังชัดว่าไม่จริง ตนไม่เคยมีปัญหากับใคร ยังดีกับหนุ่มไม้เหมือนเดิม เจอกันที่กองถ่ายละครทุกอาทิตย์อ้าวแมงเมาส์หยุดกระพือข่าวด่วนๆเลยเนาะ
โอเคนะ
โถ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 น่าสงสารจริงๆ ซุปตาขวัญใจมหาชนบี้สุกฤษฎิ์หลังออกมาเปิดใจถึงความสัมพันธ์ หลังเลิกราแฟนสาวโมมนชนกมาพักใหญ่ ล่าสุดหนุ่มบี้ประกาศเสียงดังฟังชัด บนละครเวที สิบ ปีเมืองไทยรัชดาลัยว่า ช่วงเนี้ยเหงาเหงาเพราะขาดของมานาน โอ๊ยตาย ประกาศลั่นขนาดเนี้ย สาวๆ อย่ารอช้า ร่อนใบสมัครมาด่วนเลยนะจ๊ะ
จัดไปค่ะ